ก็ขอกราบสวัสดีนะครับมาพบกับช่องวิศวะสายเทรดนะครับช่องที่นำความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าเนื้อหาที่ผมเอามาเล่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ดังนั้นนะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองครับผม วันนี้เราก็ไปอัปเดตราคา Bitcoin กันสักนิดเองนะครับ ก็ร่วงมาค่อนข้างหนักเนาะอย่างที่ผมบอกเนาะหลังจากที่มันได้ทำการสามเหลี่ยม แล้วมันทำการตัดจุดตัดสินใจว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงมันทำได้มันได้ทำการเบรกลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราไปดูข่าวจะไปดูข่าวกันว่าอ่ามันเกิดจากอะไรนะครับ โอเคครับ อัปเดตราคา Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ Ethereum อยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ บี เอ็น บี อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ Solana นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็ Cardano นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก นะครับ สำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตในภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เป็น Algorand นะครับ อ่า PancakeSwap นะครับ แล้วก็อ่า เหรียญแบทนั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปดูข่าวแรกกันเลยครับ ข่าวแรกที่ผมเอามาให้คุณดูก็เป็นอัตรา Fear and Greed Index นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันอยู่ใน Extreme Fear นะครับ Extreme Fear หมายความว่าอย่างไง เป็นจุดที่คนกำลังกลัว ในการ เข้าซื้อหรือว่ากลัวที่ Bitcoin จะเทขาย คือเอาง่ายคือคนเกิดเกิดภาวะในการกลัวทำให้ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าที่จะเข้าซื้อ Bitcoin นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ใครที่ต้องการเก็บ Bitcoin ในระยะยาวครับ ช่วงนี้แหละเป็นช่วงดีที่คุณควรเข้าซื้อครับ เพราะว่าตอนนี้คนอื่นกำลังกลัว คุณอาจจะเป็นคนเดียวที่กล้า เข้าไปซื้อนั่นเองนะครับ ก็อย่างสุภาษิตที่เขาเคยไว้ว่านะ จงกล้าในวันที่คนอื่นกลัว จงกลัวในวันที่คนอื่นกล้านั่นเองนะครับคลิปนี้ผมก็ทำการ ดี ซี เอ ในการเข้าซื้อ บี ที ซี ไปอย่างนิดอย่างนิดอย่างนิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้ บี ที ซี นั้น อ่ามันอาจจะต่ำสุดแค่นี้แล้วหรือเปล่านะครับ ก็จะให้ดูข้อมูลประกอบข้อมูลต่อไปกันเลย สำหรับเจ้ามูลขอไปก็เป็นของทาง TechDev นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะครับ โดยสังเกตจาก ลักษณะกราฟปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปัจจุบันนะครับ ทุกครั้งที่มีการขึ้นไปแตะเส้นฟิโบนัชชี สองจุดสองเจ็ดสอง เนี่ยเห็นไหม ก่อนที่มันจะขึ้นไปแตะฟิโบนัชชี สองจุดสองเจ็ดสอง มันมีการอ่าขึ้นไปแตะฟิโบหนึ่ง หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แล้วก็ย่อมาแตะ หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง นะครับ ในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด เช่นกันขึ้นไปแตะฟิโบ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แล้วย่อลงมาไม่พ้นมาแตะ หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง นะครับ ก่อนจะขึ้นไป ที่ฟิโบ สองจุดสองเจ็ดสอง ครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นคล้ายคลึงกันครับ คือณปัจจุบันครับ มีการขึ้นไปแตะนะครับฟิโบนัชชี หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ก่อนที่ย่อย่อลงมาเล็กน้อยครับ เพื่อที่เพื่อที่จะอาจจะขึ้นต่อไปแตะ อ่า สองจุดสองเจ็ดสอง ครับ ซึ่งราคานั้นที่เขาคาดการณ์ก็คือประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลยนะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกครับ ราคาในอดีตอาจอาจจะไม่ส่งผลต่อในอนาคต แค่ลักษณะกราฟมันคล้ายๆกันนะครับ มันเกิดการ cross cross แล้วก็มีการ close ด้วยนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งอาจจะเป็นส่งสัญญาณว่ามันอาจจะขึ้นได้ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ โอเคครับสำหรับข่าวต่อไปก็เป็นการวิเคราะห์กราฟเช่นเดียวกันนะครับ จากคุณอ่า อ่าลิคัตนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟอ่าของ บี ที ซี นะครับ โดยเขามองว่าเนี่ยถ้ามาวิเคราะห์จากเนี้ยมันมีการลงมาแตะเส้นฟิโบนัชชีที่ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ ทุกครั้งที่มันมาแตะเส้นที่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด มีมันจะมีการเด้งขึ้นแล้วเบรกสามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ โดยก็ถือว่ามันมีลักษณะคล้ายคลึงเหมือนอ่า ลักษณะกราฟก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่มันจะทำการเบรกตัวขึ้นก็ เป็นการทำให้ทุกคนประกอบการตัดสินใจกันในการเข้าซื้อกันว่าทุกคนจะเข้าซื้อไหมส่วนตัวผมก็ คิดว่าราคาตรงเนี้ยมันไม่น่าจะต่ำกว่า สี่หมื่น สี่หมื่นสามพัน แล้วนะครับคิดว่าจะลงมาต่ำสุดแล้วแหละ ก็มารอดูติดตามกันได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับข่าวต่อไปก็เป็นทางอ่า Goldman Sachs นะครับธนาคารชั้นนำของอเมริกานะครับ ก็กำลังจะพิจารณาปล่อยสินเชื่อที่มีการค้ำด้วย Bitcoin นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถ กู้เงินโดยใช้ Bitcoin นะครับในการค้ำประกันได้แล้วนะครับ ก็มารอดูในอนาคตถ้าทำได้จริงก็จะส่งผลดีต่อ Bitcoin มากๆทำให้คนถือ Bitcoin กันมากขึ้น แล้วก็สามารถใช้ Bitcoin เนี่ยเป็นหลักค้ำประกันในการ กู้หรือว่าการ เป็นการค้ำประกันของสินเชื่อได้ในอนาคตนะครับ โอเคครับ นี่เราไปดูกราฟราคา Bitcoin กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เราดูว่า Bitcoin ตอนนี้ผมมองว่าเนี่ย ตอนนี้ยังค่อนข้างอาจจะไซด์เวย์ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยัง ยังตอบยากครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะ แต่ถ้าเราสังเกตจากจาก indicator ที่ชื่อว่า เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะ เราก็เห็นได้ว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ย มันมีการตัดขึ้นมาเล็กน้อย มันอาจจะเป็นส่งสัญญาณที่ดีว่าถ้ามันตัดขึ้นเนี่ยจะส่งให้ราคา Bitcoin พุ่งค่อนข้างแรงเลยนะครับ ส่วนตัวนะ ตอนนี้มันมีการตัดขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว รอสัญญาณ Confirm Divergence อีกอีกทีหนึ่งเพื่อในจุดตัดสินใจให้มัน กลับตัวเป็นขาขึ้นอีกสักรอบนะครับ ก็มารอติดตามกันครับว่ามันจะสามารถ ขึ้นไปได้ยืนบนเส้นห้าหมื่น หนึ่งได้หรือเปล่านะครับโอเคครับไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับข่าวต่อไปก็เป็นการวิเคราะห์นะครับขออนุญาตจากทันโลกครับ Trader เค พี นะครับของ Facebook นะครับก็ได้วิเคราะห์ว่าราคา อี ที เอช นะครับมีการดีดกลับขึ้นมาเร็วกว่าราคา Bitcoin นะครับจากการร่วงหนักเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเราก็สังเกตได้ชัดเจนว่าทุกครั้งที่เวลาที่ Bitcoin มีการดีดตัวขึ้น อี ที เอช จะมีการดีดตัวขึ้นที่สูงกว่า ในราคาของ Bitcoin เนื่องจากเขาได้อ้างจากผลงานวิจัยเนาะว่าตอนนี้ อี ที เอช อ่ะอยู่ กลายเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่กำลังเข้าสู่ภาวะเงินฝืดส่งผลให้เจ้า อี ที เอช เนี่ย มีมูลค่าที่สูงกว่าราคา Bitcoin นะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะว่ามันเงินฝืดคือคนต้องการที่จะใช้ อี ที เอช กันมากขึ้นแต่มันผลิต อี ที เอช ออกมาไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ก็อาจส่งผลให้ราคา อี ที เอช เนี่ยเติบโตได้ไกลกว่าของราคา Bitcoin นั่นเองนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวเนาะสำหรับเจ้าข่าวต่อไปก็เป็นข่าวของอ่าของบูมแบงค์นะครับโดยเขาบอกว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับทองคำอ่ะยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่ Bitcoin นะครับก็ยังกำลังลดลงครับเนื่องจากกับผู้คนนะครับกำลังชั่งน้ำหนักว่าจากข้อมูลแรงงานของสหรัฐนะครับที่มีจำนวนลดลงแล้วก็ธนาคารกลางจากสหรัฐอาจ มีการควบคุมภัยจากโอไมครอนนะครับส่งผลให้ราคาของ Bitcoin หรือหุ้นก็ตกแต่ทำให้ทองคำขึ้นเช่นเดียวกันครับเราก็สังเกตได้ว่าในขณะที่ทองคำมีการปรับตัวขึ้นนะครับเราเห็นได้ชัดเลยว่าส่วนทางกับ Bitcoin ที่มีการเทขายลงนะครับ ก็นี้ก็เป็นเหตุผลอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้ Bitcoin ราคา ลงก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนข่าวต่อไปก็เป็นข่าวของอ่าทาง อ่าทาง NEAR Daily นะครับได้การวิเคราะห์สินทรัพย์หรือว่า Exchange สี่อันดับแรกที่ถือครองนะครับโดย วี ซี เอส นะครับซึ่งเราก็สังเกตว่าในแต่ละ Exchange เนี่ย ผมยอมรับว่าเป็นเหรียญที่ผมถือหมดเลยนะครับซึ่งก็จะมีเหรียญเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ข้างในมากมายแล้วก็รวมถึง Terra นะครับรวมถึง Polkadot นะครับรวมถึง Oasis นะครับซึ่งราคาตอนนี้ที่ผมมองว่าที่เข้าได้ก็จะมี Oasis กับ Polkadot แล้วก็ NEAR ครับส่วน Terra ตอนนี้ราคา ค่อนข้างที่จะพุ่งไปค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวก็ไม่แนะนำให้ใครเข้าตอนนี้นะครับถ้าเข้าไปเข้า Oasis หรือว่า NEAR หรือว่า Polkadot ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับต่อไปข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวของ Cardano นะครับเดินหน้าสร้างตลาด เอ็น เอฟ ที Cross-Chain กับ อี ที เอช นะครับ Cardano นะครับได้เปิดตัวผลิตผลิตสะพานผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับในการสร้างสะพานเชื่อมเครือข่ายของ Cardano กับ อี ที เอช ให้ผู้ให้ผู้สร้างสามารถโยกย้าย เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีของเจ้า Cardano อีกทีหนึ่งนะครับ โดยในเนื้อหาข่าวเขาได้บอกไว้ว่าหลังจากที่ Cardano ได้ทำการเปิดตัว Smart Contract บนเครือข่าย จากการอัปเดต Alonzo ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและได้เปิดผู้ใช้งานทดสอบในการสร้าง เอ็น เอฟ ที ด้วยครับ หลังจากได้มีการเปิด Smart Contract ก็พบว่าผู้คนนะครับมีการเข้ามาใช้งานในระบบ เอ็น เอฟ ที ของ Cardano กันมากครับ แต่ก็ราคาปัจจุบันนะครับ ก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ ยังยังไม่ค่อยไปไหน ตอนนี้ก็กลับมาที่ประมาณราคา หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็ลองทุกคนก็ลองสามารถ อ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ โดยในนี้เขาก็อาจอาจอาจจะบอกไว้อีกว่าการสร้างเครือข่าย Cardano Cross-Chain นะครับ อันนี้ได้ร่วมมือกับบริษัทของ Bondi Finance เมื่อเดือนที่แล้วเป็นการสร้าง Cross-Chain ระหว่างเครือข่าย Cardano กับ อี ที เอช นะครับ ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์ม Cross-Chain นอกจากให้ผู้ใช้สามารถสร้าง เอ็น เอฟ ที ได้แล้วยังทำธุรกรรมคริปโตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่า มันกำลังมีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเจ้าเหรียญ Cardano นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับเหรียญ Ripple หรือเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ซึ่งเขาให้จับตาดูคดีของ Ripple หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ สาม วัน ใน สาม วันที่จะมาถึงนะครับเป็นการยื่นข้อเสนอโต้แย้งนะครับ โดยในข้อมูลเขาได้กล่าวว่านักเทรด เอ็กซ์ อาร์ พี ควรจับตาดูคดีในอีก สาม วันครับ โดยอ้างอิงจาก ไฟล์สแกนของเอกสารนะครับของอัยการของ Finance เสนอต่อผู้พิพากษานะครับของสหรัฐอเมริกาได้ออกคำสั่งให้ Ripple นะครับและกลตได้ยื่นเอกสารนะครับข้อโต้แย้งต่อกันนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ได้ครับ ถ้า เอ็กซ์ อาร์ พี สามารถชนะคดีคดีของกลตสหรัฐได้นะครับ ก็มารอติดตามครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าครับสำหรับเจ้าเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ ทาง Ripple นี่ครับได้ออกมาออกมาประกาศก่อนหน้านี้แล้วครับว่าจะสามารถ มีผลดีได้ในอนาคตนะครับ ซึ่ง ซี อี โอ ของ Ripple ก็คาดการณ์ว่าคดีนี้อาจจบลงในช่วงปีหน้า แต่ก็ยังต้องรอดูต่อไปได้ในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วกันนะครับ ก็สำหรับข่าวสารก็มีประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหากใครชอบนะครับ ผมก็ฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ